สวัสดีครับ ชาวแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ บริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของสต็อกรถเข้าใหม่นะในส่วนของรถกระบะนะครับที่เข้าใหม่มาด้านหลังผมทั้ง สี่ คันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Toyota Revo Prerunner นั่นเองนะครับผมที่เข้ามาใหม่นี่นะครับเป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่สำคัญนะบอกเลยสภาพสวยๆทั้งนั้น ไม่ไม่เยอะราคาพิเศษโดนๆแน่นอนนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับเรามีเข้ามาแล้วเหมือนกันนะล็อตใหญ่เลยแต่ว่าไปหมดแล้วครับผมนี่เราเข้ามาอีกล็อตหนึ่งนะครับสี่คันสีดำสวยๆข้างหลังผมนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ารายละเอียดแต่ละคันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่า สวยๆนะครับระบบการขับขี่นะความปลอดภัยความบันเทิง Entertainment นะครับจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับตัว สองจุดแปด จี เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับผม อ่าเริ่มจากคันแรกนะครับทะเบียน แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ คันนี้นะครับ สวยๆเลยภายนอกรูปโฉมแต่ละคันเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นเองนะครับไมล์ก็จะมีตั้งแต่ หกหมื่น หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะครับราคาก็จะมีตั้งแต่ หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะในส่วนของคันแรกนี้นะครับ สีดำสวยๆเลยนะรายละเอียดคันนี้ไม่มีการชนหนักหรือทำสีมาแน่นอนอาจจะมีสกงสะเก็ดอะไรกันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยนะรายละเอียดโดยทั่วไปนะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับคันแรกนี้นะ รายละเอียดแต่ละคันเป็นรถเดิมๆทุกคันนะครับผมล้อเลอคันนี้นะอย่างคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นะครับนี่ ให้ยางปี สองพันยี่สิบ มาแล้วนะครับเป็นยางของ Firestone นะครับผมนี่ดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับผมระบบช่วงล่างครับเป็นระบบช่วงล่างแบบ ดี ซี เอส นะครับ Dynamic Control Suspension นะครับคันนี้อ่านะครับระบบเบรกหน้าดิสเบรกนะครับหลังคันนี้ก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับผมยังไม่ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะรายละเอียดโดยทั่วไปนะครับด้านท้ายนะครับ สวยๆเลยนะ นี่รายละเอียดนะไฟธงไฟท้ายประตูท้ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาตัว สองจุดแปด จี Prerunner ขับสองนะครับรถมีเข้ามาแล้วนะครับสี่คันนี้นะเป็นสี่คันสุดท้ายนะสำหรับล็อตนี้นะครับอีกล็อตใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะรีบจับรีบจองนะครับผมออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับติดต่อเข้ามาด่วนเลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับอ่ามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ อ่าอย่างคันแรกนี้ผ่านไปนะครับคันที่สองก็ตามเข้ามาเอาไม่ใช่นะรายละเอียดโดยทั่วไปภายในตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้นะแยกจากด้านหน้าออกมานะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับมีพรมเช็ดเท้ามาให้นะครับอ่านะสวยๆเลยนะครับเป็นกระจก ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับและที่สำคัญนะออโต้ทุกจุดเลยนะนี่นะครับ ลำโพงก็ให้มา หก ตำแหน่งนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นแบบ สาม ก้านหุ้มหนังนะครับ จอแสดงผลมาตรวัดก็เป็นจอสีนะครับผมแบบ เอ็ม ไอ ดี นะ Multi Information Display นะครับผมมาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะ สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันแรกนี้นะคันต่อมานะทะเบียน ห้าสี่สามหนึ่ง คันนี้นะครับ สวยๆเช่นกันสภาพเดิมๆนะครับ รายละเอียดเดิมๆสวยๆเลย ราคาก็อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันเหมือนกันนะรายละเอียดไม่แตกต่างกันนะครับ เป็นรถโฉมเดียวกันปีเดียวกันนะครับผมยางก็เป็นยางปีใหม่มาแล้วของคันนี้น่าจะเป็นให้มาเป็นยางของ Bridgestone นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะติดรถมาเลยนะครับคันแรกไฟตัวคันสอง Bridgestone นะอ่ามาที่คันที่สามคันนี้ คันที่สามรายละเอียดเหมือนกันนะคันนี้ก็อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน แต่ยางคันนี้ให้เป็นยางกู๊ดเยียร์มานะสามคันแล้วนะ ให้ยางมาไม่เหมือนกันนะ ใครชอบยางแบรนด์ไหนก็จับจองคันนั้นเลยก็ได้นะ นี่นะครับ เป็นยางใหม่ๆ แม็กเดิมนะขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีการชนหนักทำสีตัดต่อตัวถังมาแน่นอนนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับสำหรับ สาม คันที่รีวิวผ่านไปนะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เป็นรถไมล์หลักแสนทั้งนั้นนะ แสนโลนิดๆ ไม่เยอะสภาพดีๆ สวยๆ เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าได้ไปนี่รับรองได้รถเกรด A จากทางเราไปเลยนะอ่ะมาดูในส่วนคันนี้เป็นตัวไฮไลท์นะ เป็นตัวไฮไลท์สุดใน สี่ คันนี้เลย คันนี้ไมล์ไม่เยอะนะสำหรับ Revo สองจุดแปด จี คันนี้เกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะ รายละเอียดโดยทั่วไปสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้ากระจังหน้านะรายละเอียดเหมือนกันกับที่ผ่านมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟ fog light นะครับ ตัดหมอกคู่ล่างนะ ตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะครับผมกระจังหน้าเป็นลวดลายแบบรังผึ้งใหญ่ๆ สองชั้นแบบนี้เลยนะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆตรงกลางนะครับ ทะเบียน ห้าสองศูนย์สี่ ครับคันนี้นะจำไว้ใครสนใจคันไหนจำทะเบียนคันนั้นไว้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านะครับ คันนี้ก็ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ รายละเอียดด้านข้างตัวรถนะครับ สีเดิมกระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ สัญลักษณ์ตัว สองจุดแปด จี ก็ยังติดอยู่แบบนี้เลยนะ ยางนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด คันนี้เป็นยางดันลอปเนี่ยสี่คันยางมาคนละแบรนด์กันเลยนะอ่าเป็นยางดันลอปนะครับ คันนี้ ยางเป็นอ่าเป็นยางติดรถมาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมแต่ช่วงล่างเดิมๆนะที่เห็นนี่คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเรายังไม่มีการทำสปารถแต่อย่างใดนะแค่รถเดิมๆเข้ามาก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับแต่ส่วนรายละเอียดรถตรงไหนที่มันอาอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยเดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้ไม่ต้องกังวลนะครับมีบันไดมาให้ที่จะเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับสัญลักษณ์ Prerunner แท้เดิมจากโรงงานยังติดอยู่นะครับรถทุกคันนะมีติดแม็กไลเนอร์มาหมดเลย นะครับผมติดมาให้พร้อมพร้อมใช้งานนะครับ อ่ามีตัว ยึดเกาะผูกสัมภาระท้ายให้สี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่นะนี่เขาผูกเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะอ่านะครับก็มีการใช้งานกันมาบ้างมาบ้างนะครับ อ่าอย่างคันนี้นะครับ ช่วงท้ายนะครับด้านท้ายครับไม่เคยถูกชนนะรอยอาร์คจุดน็อตยึดต่างๆเดิมๆไฟโคมเดิมๆเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับผม อ่านะครับในส่วนของฝาท้ายก็ ไม่มีการเปลี่ยนบานฝาท้ายมานะเดิมๆน็อตไม่มีขยับเช่นกันนะครับรถไม่มีจมน้ำนะครับนี่มันจะเลอะฝุ่นหน่อยๆนะเพราะมันใช้งานมานะครับเดี๋ยวตรงนี้เราทำการสปาภายนอกภายในให้นะครับ รอยอาร์คเดิมๆนะครับจุดน็อตยึดต่างๆเดิมๆนะ นะฝาท้ายนะครับเดิมๆเช่นกันนะครับนี่นะครับ ปิดแนบสนิทนะครับไม่มีงอกแงกนะครับด้านท้ายเขาก็ที่จะเป็นโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะทุกคันนะตัว สองจุดแปด จี จะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับรายละเอียดเหมือนเดิมมีตัวคันนี้มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ทุกคันนะครับกันชนท้ายเป็นโครเมียมมี แผ่นกันลื่นติดมาให้สีดำแบบนี้นะครับผมทุกคันก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับถังน้ำมันบรรจุได้อยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรองรับได้ถึงไบโอดีเซล บี ห้า กันเลยทีเดียวนะก็ในส่วนของ อาภายในคันนี้นะครับเป็นสีดำเช่นกันนะครับขอบสันประตูชัดเจนน็อตไม่มีขยับนะครับโครงสร้างนะครับตัวน็อตยึดต่างๆนะครับเดิมๆบานประตูไม่มีตกนะครับ อ่าเราให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะ อ่านะครับกระจงกระจกบานเดิมๆครับนี่นะครับ รถไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะมองเห็นไหมอ่านี่ นะไม่มีการเปลี่ยนบานกระจกมาแน่นอนนะครับผมเป็น part เดิมๆทุกคันทุกชิ้นส่วนนะครับสำหรับคันนี้ อ่า ในส่วนของเสา B นะครับ นี่ให้ดูก่อนเลยเดิมๆนะครับและที่สำคัญนะในส่วนของกุญแจคันนี้มันจะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับเวลาเรา ล็อกรถแล้วก็แค่สัมผัสตรงนี้ มันก็จะล็อกนะ แบบนี้ พอเวลาเราเปิดเราแค่เอามือคล้องเข้าไปหรือจะกดล็อกแบบนี้ มันก็เปิดได้นะครับผมเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะครับเวลาสตาร์ทเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่เดินขึ้นไปนะครับ คันนี้เป็นระบบสตาร์ทเป็นแบบ Engine Start Stop อยู่นี้นะ เป็น Push Start กดทีเดียว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ขอยืมสโลแกนกันนิดนึงนะ ในส่วนของภายในคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยสีดำเบาะหนังสีดำนะครับ นี่ให้ดูกัน ก่อนเลยนะครับ แอร์บงแอร์แบ็กนี่มีมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ทุกตำแหน่งเลย พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนัง multifunction สามก้านนะครับ มีระบบ cruise control มาให้นะครับผมนี่ตรงนี้นะ พอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแสดงผลแบบจอสีนะ เป็นแบบ Multi Information Display นะครับผม อันนี้ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ โลเท่านั้นเองนะครับผม อ่า นะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลย ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะ เวลากลางคืนมันจะเปิดติดอัตโนมัตินะครับผม ไฟเลี้ยวไฟสูงก็จะอยู่ทางก้านด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถตั้งปรับหน่วงเวลาได้นะครับ ย้อนมาที่พวงมาลัยนิดนึงนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของอตรงหน้าจอนี้นะ นี่เวลาเราปรับนะครับ เลื่อนดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ ตรงนี้นะแสดงสถานะต่างๆนะครับนี่นะครับผม ส่วนด้านซ้ายก็จะอิงกับในเรื่องของตัว จอ จอทัชสกรีนตรงกลางนี้นะครับ เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ iPhone iPod ได้หมดเลยนะครับผม อ่าและที่สำคัญคันนี้รองรับระบบ T-Connect Telematics นะครับผม คันนี้เชื่อมต่อได้หมด เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับผม อ่านี้ไม่มี เอส ดี card เนาะ มันเลยขึ้นแสดงผลอย่างนี้นะครับ แต่ใช้ได้นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง โหมดต่างๆ สั่งงานเสียง Siri ก็ได้นะ สั่งงาน Siri ด้วยเสียง เออ รองรับโทรศัพท์ รับสายวางสายได้หมดเลยนะครับผม ในส่วนของ แอร์นะครับ แอร์ก็จะเป็น แอร์ออโต้นะครับ อันนี้สะดวกสบายมากๆนะครับ มีช่องจ่ายไฟ power outlet ให้ สอง ช่อง ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้นะครับ มีระบบ traction control นะครับแหมมีมาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของคันนี้ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ เกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ ตกแต่งฐานเกียร์ด้วยสีดำเงา Piano Black แบบนี้เลยนะครับ มีโหมดการขับขี่แบบ สอง โหมดคือ Eco Mode และ Power Mode นะครับ Eco Mode นี้จะเป็นออกแนวแบบประหยัดประหยัดนะครับ แต่ส่วน Power Mode นี่คือจัดเต็มเลยนะ ไม่ต้องประหยัดกันแล้วนะครับ เหยียบไปนี่หลังติดเบาะเลยนะครับผม อ่า นะครับ ก็จะมีช่อง cool box มาให้นะครับ มีเก๊ะ อ่า สมงสมุดนะครับ คู่มือต่างๆ มีให้อยู่แล้วครบนะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆเลยนะ นี่ดูตรงตำแหน่งที่ผมนั่งนี่ก็ได้ นะ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ กระชับสรีระดีนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ใช้งานได้นะ ไม่พังนะ นี่นะ รถคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำมารายละเอียด part ต่างๆ เดิมๆนะครับผม ย้อนมานิดนึง บอกเพิ่มเติมนิดนึง ตรงประตูเป็นออโต้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะครับ ตรงนี้นะ พับกระจกด้วยไฟฟ้านะครับ รายละเอียดโดยทั่วไปคันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับเจ้า Revo ทั้ง สี่ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหา Revo สี่ ประตูนะครับตัว สองจุดแปด จี นะครับ เข้ามาแล้วนะครับทั้ง สี่ คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ หรือจะจะเข้ามาดูรถคันจริง ทดลองขับขี่ก็ได้นะครับ เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เราตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนี่เอง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็การก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช anel ของทางเพชรยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางทีมงานต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ